เสียงสั่งจิต ปาฏิหาริย์แห่งคำขอบคุณ คำขอบคุณเป็นพลังงานบวก เป็นพลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เพียงเรามีจิตสำนึกรู้คุณ ขอบคุณสรรพสิ่ง ก็จะเป็นพลังที่ทำให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จ มีความสุขในทุกๆวัน ดึงดูดสิ่งดีๆ ทั้งโอกาส โชคลาภ เงินทอง และความรักที่ดี เข้ามาในชีวิตของเรา เราควรพูดทุกวัน อย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ชีวิตของเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เราต้องการ และนี่คือ หนึ่งร้อย คำขอบคุณทรงพลัง ขอบคุณลมหายใจในวันนี้ ที่ทำให้รู้สึกถึงคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ ขอบคุณแสงแดด แสงอาทิตย์ที่สดใส และพลังบริสุทธิ์ ที่ส่งมาให้พลังกับชีวิตของฉัน และทุกคนบนโลกใบนี้ ขอบคุณที่ฉันได้ตื่นขึ้นมา พบกับวันใหม่ ที่มีแต่โอกาสดีๆ สิ่งดีๆเข้ามา ขอบคุณโอกาสใหม่ๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ขอบคุณเช้าวันใหม่ที่สดใสเบิกบาน อากาศสดชื่นบริสุทธิ์ ขอบคุณความสงบร่มเย็นในเช้านี้ ขอบคุณที่ได้มีชีวิตที่สุขสมบูรณ์เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวัน ขอบคุณสำหรับความสุขที่พบอยู่ตรงหน้าในตอนนี้ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่ดีในชีวิตที่ได้รับแล้ว ขอบคุณครอบครัวที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความรัก ความเอื้ออาทรต่อกันและกัน ขอบคุณเพื่อนที่ดี เพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรของฉัน ขอบคุณความรักที่มีอยู่รอบกายฉัน ขอบคุณทุกคนที่รักฉัน ขอบคุณคนรักของฉัน ที่รักและดูแลเอาใจใส่ฉันเสมอ ขอบคุณสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ของฉัน ทำให้ชีวิตของฉันราบรื่นมีความสุข ขอบคุณอาหารที่มีคุณภาพในทุกมื้อ ที่หล่อเลี้ยงร่างกายให้แข็งแรง ขอบคุณสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ทำสิ่งดีๆในเช้านี้ ขอบคุณสำหรับธุรกิจการงานของฉัน การงานที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณความสำเร็จที่ได้รับ ความสำเร็จที่กำลังมา ความสำเร็จตามเป้าหมายของฉัน ขอบคุณสำหรับความสำเร็จในอดีต ที่เป็นแรงบันดาลใจ ให้ฉันทำทุกอย่าง สำเร็จในวันนี้ ขอบคุณสำหรับจิตวิญญาณที่มีความสงบสุขของฉัน ขอบคุณสำหรับการเติบโตทางจิตใจ ทางจิตวิญญาณ ขอบคุณการตระหนักรู้ของฉัน ขอบคุณการมองเห็น และชื่นชมความสุข ที่พบได้ในสิ่งเล็กๆรอบตัวฉัน ขอบคุณสำหรับกำลังใจ ที่ฉันได้รับจากทุกๆคน ขอบคุณความรัก ความอบอุ่นจากครอบครัวของฉัน ขอบคุณธรรมชาติที่สวยงาม รอบตัวฉัน ขอบคุณความรักที่งดงามในชีวิตของฉัน ขอบคุณบทเรียนที่มีคุณค่า บทเรียนที่ทำให้ได้เรียนรู้จากความผิดพลาด ขอบคุณประสบการณ์ที่ดี ที่ฉันได้รับตลอดมา ขอบคุณแรงบันดาลใจ ที่ฉันได้รับจากการสื่อสารทุกด้าน ขอบคุณสำหรับความรู้ใหม่ๆ ที่ฉันได้รับจากการเรียน การสัมมนา การอ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ และขอบคุณทุกองค์ความรู้ที่ทุกท่านได้แบ่งปัน ขอบคุณการทำงานที่ท้าทาย ขอบคุณความกล้าหาญของฉัน ขอบคุณความมุ่งมั่นและความพยายาม ในการเอาชนะปัญหาและอุปสรรคที่ผ่านมาของฉัน ขอบคุณสำหรับการพักผ่อนที่เพียงพอ ทำให้ร่างกายและสติปัญญาของฉัน พร้อมเสมอในทุกๆวัน ขอบคุณสำหรับความสุขที่ได้รับจากการทำงาน ขอบคุณอาชีพการงานมหัศจรรย์ของฉัน ขอบคุณที่เห็นคุณค่าในตัวเอง อนุญาตให้ตัวเองคู่ควรกับชีวิตที่ทรงคุณค่า ขอบคุณที่ฉันรักตัวเอง พัฒนาศักยภาพของตัวเองอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณทุกความห่วงใยจากคนรัก คนที่ห่วงใยฉัน คนที่จริงใจต่อฉัน ขอบคุณสำหรับความเข้าใจ และการยอมรับจากทุกคน ขอบคุณสำหรับความรู้สึกดีๆ ที่ฉันได้รับจากทุกคน และความรู้สึกดีๆในใจของฉัน ขอบคุณสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ในเช้าวันใหม่ ด้วยการเริ่มทำสิ่งใหม่ๆในทุกวัน ขอบคุณความรัก ความเมตตา จากจักรวาลที่มอบให้ฉันทุกวัน ขอบคุณองค์ความรู้ที่ฉันได้รับ ได้เรียนรู้ และได้ตระหนักรู้ ขอบคุณตัวฉันเอง ที่รักการเรียนรู้ และชอบการเรียนรู้ที่ไม่หยุดยั้ง ขอบคุณสำหรับการมีโอกาสใหม่ๆ เข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่ฉันมีนิสัยการให้และแบ่งปัน ขอบคุณสำหรับการให้และรับความรัก ขอบคุณสำหรับการมีชีวิตที่สุขสมบูรณ์ มั่งคั่ง เหลือเฟือ ในวันนี้ ขอบคุณที่ฉันเลือกใช้ชีวิตในทางที่ดี ใช้ชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ขอบคุณที่ฉันเป็นคนมองโลกในแง่บวก ทำให้มีสิ่งดี เป็นพลังบวก มาส่งเสริมชีวิตฉันเสมอ ขอบคุณสำหรับการมีเพื่อนที่ดี มีมิตรภาพที่ดี และความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนทุกคน ขอบคุณสำหรับการเปิดโอกาสให้ตัวเอง ขอบคุณที่เปิดโอกาสที่ดีให้กับตัวเอง รับโอกาสใหม่ๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเสมอ ขอบคุณสำหรับการมีความสุขในปัจจุบัน ขอบคุณสำหรับการเติบโต และการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เจริญรุ่งเรือง ขอบคุณสำหรับการมีจิตใจที่เข้มแข็ง และแข็งแกร่งทุกสถานการณ์ ขอบคุณที่เห็นคุณค่า และมองเห็นความสุขในสิ่งเล็กๆรอบตัว ขอบคุณสำหรับการให้ความสำคัญกับตัวเอง ขอบคุณที่เห็นคุณค่าในตัวเอง ขอบคุณที่มีความสุข ยิ้มได้ในทุกๆวัน ขอบคุณรอยยิ้มของคนรอบข้าง ขอบคุณตัวเอง ที่อนุญาตให้ตัวเองมีความสุข ขอบคุณตัวเอง ที่อนุญาตให้เป็นคนประสบความสำเร็จ ขอบคุณธุรกิจการงานของฉัน ที่สร้างความมั่งคั่งเหลือเฟือให้กับฉัน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้รับ ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันพบอิสรภาพในการดำเนินชีวิต ขอบคุณเงินที่รัก และอยู่กับฉัน หมุนเวียนเข้ามาเพิ่มเติมต่อยอด ออกดอกออกผลให้ฉันเสมอ ขอบคุณการเติบโตของเงินในบัญชีของฉัน ขอบคุณที่ได้รับโอกาสในการพักผ่อน ได้ท่องเที่ยว ไปในสถานที่ที่สวยงาม ที่ที่ฉันชอบ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ขอบคุณโอกาสในการท่องเที่ยวของฉัน ขอบคุณทุกประสบการณ์ ที่ฉันได้รับจากการท่องเที่ยว ทำให้ฉันได้เรียนรู้ เปิดโลกกว้างมากขึ้น ขอบคุณสำหรับโอกาส ในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้ลงมือทำในสิ่งใหม่ และท้าทายอยู่เสมอ ขอบคุณสำหรับความสุขกาย สบายใจที่ได้รับในทุกวัน ขอบคุณเงินทองมากมาย ที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกวัน เติมเต็มความปรารถนาทางด้านการเงินของฉัน ทำให้ฉัน มีอิสรภาพทางด้านการเงิน ขอบคุณธุรกิจการงานของฉัน ที่เติบโตมากขึ้นทุกวัน สร้างรายได้ให้กับฉันมากมายมหาศาล ขอบคุณรายได้จากหลากหลายช่องทางของฉัน ขอบคุณรายได้ทั้งจาก Passive Income และ Active Income ที่มีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่ฉันเติบโต ก้าวหน้าในธุรกิจการงานของฉันมากขึ้นทุกวัน ขอบคุณสำหรับความสุข ความสำเร็จ และอิสรภาพที่ฉันได้รับในวันนี้ ขอบคุณทุกแรงบันดาลใจ ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ฉันได้รับจากทุกคนรอบตัว ขอบคุณสำหรับการมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณภาพ และดีขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณสำหรับการมองเห็นความงาม ความสดใสในทุกสรรพสิ่งในทุกๆวัน ขอบคุณที่ฉันมีโอกาสได้ทำในสิ่งที่รัก ได้สร้างผลงานจากสิ่งที่ฉันชอบ ทำให้ฉันมีความสุขและก้าวหน้า ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคน ที่ให้การสนับสนุน และเป็นกำลังใจให้กับฉันตลอดมา ขอบคุณที่ฉันมีความสุขในทุกมุมของการใช้ชีวิต ขอบคุณสำหรับการได้รับความรัก และการดูแลอย่างดีจากคนรักของฉัน คนรักของฉันให้การสนับสนุนส่งเสริมฉันอย่างไม่มีเงื่อนไข ขอบคุณสำหรับการมีชีวิตที่มีคุณค่า มีความหวังของฉัน ขอบคุณร่างกายที่มีสุขภาพดี แข็งแรง ทำให้ฉันทำอะไรได้อย่างสะดวกสบายตลอดเวลา ขอบคุณการสนับสนุนจากครอบครัว กำลังใจจากทุกคนที่รักฉัน ขอบคุณสำหรับการยอมรับ ทั้งจากลูกค้า เพื่อน กัลยาณมิตร และทุกคนที่เกี่ยวข้อง ขอบคุณที่ฉันเป็นคนคิดดี คิดบวก ยินดีกับความสำเร็จของตนเองและผู้อื่น ขอบคุณที่ได้เห็นผู้อื่นมีความสุข และรู้สึกยินดีในความสำเร็จของทุกคน ขอบคุณที่ได้มีส่วนช่วยส่งเสริมให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จ ขอบคุณสำหรับการมีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้อื่น ขอบคุณการได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและทีมงาน ขอบคุณสำหรับการค้นพบศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ในตัวเอง ขอบคุณสำหรับการได้รับการยอมรับและส่งเสริมให้โอกาสจากศักยภาพของฉัน ขอบคุณสำหรับคำแนะนำที่ดีที่ทุกคนมอบให้ด้วยความหวังดี ขอบคุณพระคุณของคุณพ่อคุณแม่ที่มอบร่างกายและสิ่งดีๆในชีวิตให้กับฉัน ทั้งความรู้และคุณธรรม จริยธรรมในการดำเนินชีวิต ขอบคุณอาชีพการงานที่ฉันเลือกทำ อาชีพของฉันสร้างคุณค่าให้กับฉันที่สุด ขอบคุณอาชีพการงานของฉันที่สร้างรายได้มากมาย หล่อเลี้ยงชีวิตของฉันและครอบครัวตลอดมา ขอบคุณผู้มีพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนเกื้อกูล ให้โอกาสการเติบโตกับฉัน ขอบคุณสำหรับผู้ที่มีส่วนแห่งความสำเร็จของฉันทุกคน ขอบคุณเงินทอง ความมั่งคั่ง ร่ำรวยที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉันแล้ว ขอบคุณสำหรับความรู้ ทักษะที่ฉันได้เรียนรู้จากครูอาจารย์ทุกท่าน ทำให้ชีวิตของฉันเจริญก้าวหน้า ขอบคุณร่างกายของฉันที่แข็งแรงสมบูรณ์ ขอบคุณอวัยวะทุกส่วน และเซลล์ในร่างกายทุกส่วน ที่ทำงานได้อย่างดีเยี่ยมในทุกๆวัน ขอบคุณอุปกรณ์ สิ่งอำนวยความสะดวกทุกชิ้น ที่ฉันได้ใช้อย่างสะดวกสบายทุกวัน ขอบคุณโทรศัพท์และสัญญาณอินเทอร์เน็ตของฉัน ที่ทำให้ฉันสร้างผลงาน สื่อสารกับทุกคนบนโลกใบนี้ได้อย่างสะดวกสบาย ขอบคุณจักรวาลที่มอบสิ่งดีๆให้กับชีวิตของฉัน ขอบคุณความสมบูรณ์ทุกด้านของชีวิตฉัน ฉันรักจักรวาล ขอบคุณพรจากจักรวาล ขอบคุณ ขอบคุณตัวฉันเอง ที่เห็นคุณค่าในตัวเอง เป็นตัวเองในวันนี้ที่ดีที่สุด ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเองที่สุด ฉันมีความสุขที่สุด ฉันสมปรารถนาทุกด้านของชีวิตแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ